มาเก็บดอกฝ้ายกับกะต่าฮ้างน้อยคู่ใจค่ะ มื้อนี้น้องซิโนก็สิพามาเบิ่งต้นฝ้ายที่คุณแม่ปลูกไว้นะคะ โอ้ เป็นครั้งแรกที่เก็บผลผลิตนะคะ กะต่าน้อยกะฮ้างอีหลีค่ะทุกคน เฮาก็สิเก็บสะสมไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าต้นฝ้ายมีแค่ต้นเดียวค่ะ ต้นฝ้ายมีแค่ต้นเดียว เฮาก็สิเก็บไว้ก่อน แต่กะคงสิออกดอกให้หลายอยู่ค่ะ โอ้ย นี่คือร่วงลงมานะคะ ร่วงลงมา โอ้ย ส่วนอันนี้กำลังเป็นหมาก เห็นไหม กำลังเป็นดอกนะคะ เป็นดอกแล้วก็เป็นหมาก น่าจะหมดประมาณเท่านี้นะคะ ผลผลิตของเฮา ในขอนก้นกะต่าค่ะทุกคนค่ะ กะสิทยอยเก็บจนเบิดนะคะ ค่อยๆ สังเกตไปเรื่อยๆ นะคะ เพราะว่าเรามีลำต้นแค่ประมาณหนึ่ง สอง สามต้นนะคะ ที่เกิดแยกขึ้นมาด้วยกันนะคะ เนี่ย ค่อยๆ เก็บผลผลิตไปค่ะ แล้วก็รอดูตอนต่อไปนะคะ ว่าน้องซีโน่สิเอาฝ้ายไปเฮ็ดอิหยังนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเด้อ ขอบคุณจ้า